มื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมเพิ่มอาชีพ เพิ่มรายได้รุ่นที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้น ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดสิริมงคล บ้านหนองปลาเข็ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายหัวข้อ การจัดทำบัญชีและการบริหารจัดการกลุ่ม โดยเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินภาค สิบเอ็ด บรรยายหัวข้อเทคนิคการทำ Eco Print ภาพพิมพ์ลายใบไม้และแนะนำวัสดุ อุปกรณ์ และทดลองปฏิบัติ หลักสูตรภาพพิมพ์ลายใบไม้ โดยวิทยากรนายชาติชาย ก้าวเจริญ รวมถึงการตอบข้อซักถามสรุปและประเมินผลการดำเนินโครงการ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมมีทักษะและความรู้ในการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คน